สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Car Zone ช่องสำหรับคนรักรถที่อยากอัปเดตทุกเทคโนโลยีใหม่ๆ และรถรุ่นเด็ดๆ ที่ห้ามพลาดวันนี้เราจะพาคุณมาทำความรู้จักกับรถสปอร์ตพลังไฟฟ้าสุดล้ำที่ทั้งโลกกำลังจับตามองนี่คือ Polestar 6 โรดสเตอร์สุดเท่จากแบรนด์ลูกของ Volvo ที่กำลังจะสร้างปรากฏการณ์ใหม่ให้กับวงการรถ EV Polestar 6 เปิดตัวมาในรูปแบบโรดสเตอร์ 2 ที่นั่งเปิดประทุนตัวรถได้รับแรงบันดาลใจจากคอนเซปต์คาร์ Polestar O ที่เคยโชว์ไว้ก่อนหน้านี้ และสิ่งที่ทำให้หลายคนทึ่งก็คือเวอร์ชั่นผลิตจริงนั้นใกล้เคียงกับต้นแบบอย่างมากไม่ว่าจะเป็นเส้นสายภายนอกที่ดูเรียบแต่เฉียบคมชัดแบบล้ำยุคหรือไฟหน้าเลดทรงบางเฉียบที่เพิ่มความโฉบเฉี่ยวอย่างลงตัว มาพร้อมล้ออลลอยขนาดใหญ่เสริมความดุดัน และที่สำคัญคือการดีไซน์ที่เน้นอากาศพลศาสตร์ขั้นสูงเพื่อให้ทั้งแรงและนิ่งในเวลาเดียวกันเหมาะกับสายซิ่งที่อยากได้ทั้งความเร็วและสไตล์ ในด้านสมรรถนะ Polestar 6 ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าคู่ให้กำลังสูงถึง 884 แรงม้าแรงบิดกว่า 900 นิวตันเมตร อัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายในเวลาแค่ 3.2 วินาทีเร็วระดับซุปเปอร์คาร์เลยครับ ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และระยะทางวิ่งประมาณ 480 กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้งเรียกได้ว่าใช้งานได้จริงทั้งในเมืองและทางไกล ระบบขับเคลื่อนและช่วงล่างของรถก็ถูกพัฒนาให้ตอบสนองได้ไวควบคุมง่าย และมั่นใจในการเข้าโค้งที่สำคัญคือยังให้ความนุ่มนวลแม้จะขับด้วยความเร็วสูง ภายในรถก็ไม่ธรรมดาเลยครับ Polestar 6 ยังคงแนวคิดความมินิมอลแบบพรีเมียมเบาะนั่งใช้วัสดุรีไซเคิลที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมหน้าจอส่วนกลางขนาด 15 นิ้วมาพร้อมระบบ Android Automotive ใช้งาน Google Map Assistant และ Spotify ได้แบบไม่ต้องต่อโทรศัพท์ ระบบเสียงก็จัดเต็มด้วยลำโพงจาก Bowers Wilkins รอบคันคุณภาพเสียงคมชัดระดับไฮเอนด์ให้ประสบการณ์ฟังเพลงที่ยอดเยี่ยมในทุกการเดินทาง แม้ว่า Polestar 6 ยังไม่มีการเปิดราคาขายอย่างเป็นทางการในประเทศไทย แต่ในต่างประเทศมีการตั้งราคาประมาณ 10-12 ล้านบาท ซึ่งเมื่อเทียบกับเทคโนโลยีสมรรถนะและดีไซน์ที่ได้ก็ถือว่าคุ้มค่าสำหรับคนที่อยากได้รถสปอร์ตไฟฟ้าที่ไม่เหมือนใคร Polestar 6 จึงไม่ใช่แค่รถ EV ธรรมดา แต่มันคือไลฟ์สไตล์ที่สะท้อนตัวตนของคนรุ่นใหม่ที่ต้องการทั้งความแรงความหรูและความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมในคันเดียว หากวันหนึ่ง Polestar 6 เข้ามาขายในไทยจริงๆ ผมเชื่อว่าจะต้องมีหลายคนรอจับจองแน่นอนครับ และนี่คือรีวิวจากเราในวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Car Zone ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับรถรุ่นใหม่ๆ ที่น่าสนใจไม่แพ้กัน ขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ